สบายดีพี่น้อง มาพบมาพ้อกับบ่าวลด ชาแนล อีกคือเก่าพี่น้อง นี่ อันนี้ก็คือบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาเนาะ ยามแล้งหรือว่ายามเพิ่นเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็คือเดือน 1 หรือว่าเดือนมกราเนาะ นี่คือบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาเนาะพี่น้อง หลังจากเฮากินปลากันเรียบร้อยแล้วก็จะได้เดินทางเข้าบ้านพี่น้องเนาะ ก็เริ่มค่ำแล้ว ก็จะ 6 โมงแล้วพี่น้อง 6 โมงแลงเนาะ ก็เย็นๆ แล้วพี่น้อง ค่ำแล้ว มาหาปลาพี่น้อง หนองบ่ได้ปลา ได้ไก่มากิน <laughs> นี่พี่น้อง ได้ไก่มากินพี่น้อง ไก่นี่นะพี่น้อง นี่ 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 หาปลาบ่ได้กิน บ่ได้กินปลาเนาะ เอาไก่ตั๊วพี่น้องเอ้ย
ไปแล้วมึง โอ้ เวลาคลิปเนี่ย บ่ได้คลิป บ่ได้คลิป